สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกับทีเด็ด 77 ดาวครับ ในคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้กันนะครับ สภาพทีมมันก่อนครับแมนยูในเกมวันนี้อย่างที่ทราบกันลาเฟวารานเจ็บนะครับ ปอป็อกบาติดโทษแบน และยังต้องลุ้นในรายของวิกตอร์ลินเดเลฟว่าจะสามารถกลับมาลงสนามช่วยทีมในเกมนี้ได้ไหมนะครับสำหรับผมผมมองว่าการที่ลินเดเลฟลงได้ไม่ได้จะมีส่วนสำคัญกับแท็กติกของแมนยูมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าลินเดเลฟลงได้หลัง 3 จะถูกนำมาใช้แน่ๆในเกมนี้ แต่ถ้าลินเดเลฟลงไม่ได้ หลัง 3 ของแมนยูจะมีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะเอาลุคชอมาเล่นข้างในแบ็กซ้ายอย่างอเล็กเตลิสเองก็ถือว่าไม่ค่อยได้เล่นเกมต่อเนื่องสักเท่าไหร่ หรือว่าถ้าจะถอยสกอตแม็กโทมิเนลงมาก็จะทำให้ตรงกลางเนี่ยยิ่งไม่มีป็อกบาอีกด้วย ต้องเป็นพวกฟันเดอร์เบกหรือว่า เนมยามาติชก็อาจจะส่งผลเสียนะครับ ดังนั้นผมว่าลินเดเลฟจะมีปัจจัยสำคัญมากๆ กับแท็กติกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่าจะยืนแบบไหน ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในเกมนี้ก็ถือว่าสภาพทีมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ ผู้เล่นก็อยู่ที่เป๊ปแหละจะใช้ใครลงสนามนะครับฟิลโฟเดน กาเบรียลเชซุส เควินเดอร์บรอยแนวรับก็ชาวคันเซโลพวกนี้อยู่กันครบอยู่แล้ว ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจ แล้วก็น่าติดตามสำหรับแท็กติกแล้วก็ผลการแข่งขันมากๆนะครับแมนยู เราเห็นพวกเขาเล่นเกมเจอกับลิเวอร์พูลแล้วก็พยายามที่จะ pressing พยายามที่จะเหมือนเขาเรียกว่าเปิดหน้าแรกก็เละในเกมนั้นนะครับ แต่พอมาเล่นกับสเปอร์เล่นรัดกุมมากขึ้น เราก็ทำให้ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการมาโซชาเป็นคนที่ความจริงเล่นกับทีมใหญ่ได้ดีนะครับ แล้วก็มักจะเล่นแบบ play safe ในการเจอกับทีมใหญ่ๆดังนั้นผมมองว่าไม่ว่าจะเล่นหลัง 3 หรือหลัง 4 แต่แท็กติกวิธีการในเกมวันนี้เนี่ยจะมารับให้แน่นก่อนแน่นอน แล้วก็จะเล่นงานแมนซิตี้จากจังหวะสวนกลับที่ก็เป็นจุดที่แมนซิตี้มีปัญหาเมื่อเจอทีมที่เล่นเกมรับ แล้วก็มาเล่นเกมสวนกลับดีๆ อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าปัญหาของซิตี้คือพลังในเกมรุกตอนนี้แต่ละคนเริ่มที่จะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับ เมื่อไม่มีคนทำประตูได้ ก็ทำให้เกมรุกมีปัญหาดังนั้นผมมองว่าเกมนี้ไม่ง่ายเลยครับที่แมนซิตี้จะบุกมาเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้นะครับ ผมมองไปที่มุมเสมอของคู่นี้เป็นไปได้สูงมากครับ ดังนั้นถ้าจะเลือกเชียร์คู่นี้ให้เชียร์ไปที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ